สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำวิธีการ strumming ที่เป็นในแนว blues ที่อยู่ในคอร์ด E นะครับ โอเค ก็น่าจะเคยสอนไปบ้างแล้วที่ strumming เราเป็นลูกเล่นที่อยู่ในสายที่สองนะครับ ก็คือโน้ตตัว B C sharp แล้วก็ตัว D นะครับ อ่าทีนี้เราจะเอาโน้ตสามตัวตะเกียนี้ขึ้นมาไว้ที่สายที่ห้านะครับ ก็คือเป็นโน้ตตัว B เหมือนเดิม แต่ว่ายกขึ้นมาใส่ห้าตัว C sharp ครับ ตัว D ครับ แล้วก็ไล่กลับ C sharp แล้วก็ B นะครับ เล่นในคอร์ดคอร์ด E เลยครับ ทีนี้เราจะเพิ่มตัวประสานเข้าไปก็คือตัว G sharp ตัว A ครับ แล้วก็ตัว B แล้วก็ไล่กลับนะครับ A แล้วก็ G sharp เล่นรวมกันเป็นคู่เสียงก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าเป็นคู่ที่หกนะครับ ทีนี้ลองมาเล่นรวมในคอร์ดคอร์ด E ดูนะครับ อี เซเว่น ก็จะเป็น เห็นไหมครับ ก็จะได้ sound ที่กว้างขึ้นแล้วก็อยู่ในสายบนๆนะครับ จริงๆ ดีดได้ทุกเส้นนะครับ แต่ถ้าเราอยากเน้นก็เน้นสายบนๆได้ เพื่อจะให้มันได้เสียงเบสอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าจะให้กระชับขึ้นก็เล่นให้เสียงสั้นลงนะครับ หรือจะยาวๆก็ได้ อ่า อันนี้ก็เป็นสำหรับคอร์ด E นะครับ ถ้าไปคอร์ด A บ้างเป็นยังไงครับ แบบคอร์ด A ก็อาจจะใช้ ลักษณะเดียวกันก็ได้นะครับ เป็นขั้นคู่ หก A แล้วก็อาจจะมาตัวนี้ครับ ตัว G กับตัว E ตัว A กับ F sharp ตัว B กับตัว G นะครับ สายสี่กับสายสองสลับกัน แล้วก็ไล่กลับครับ รวมกันเป็น ครับ ก็สามารถที่จะดีดควบไปได้เลยนะครับ ก็คือสายห้า สายสี่ สายสาม ก็ปล่อยไว้ได้เลยนะครับ ปล่อยไว้ที่โน้ตตัว G ได้เลย เพราะว่าก็เป็นโน้ตตัวเซเว่นของคอร์ด A อยู่แล้วนะครับ ถ้าเอามาเล่นรวมกันนะครับ ก็จะเป็น A ครับ กลับไป E บี เซเว่น อ่าอะไรอย่างนี้นะครับ ลองเอาไปซ้อมดูนะครับสำหรับคอร์ด E คอร์ด A อ่าเอาไปซ้อมสนุกสนุกนะครับสำหรับการ strumming ในคอร์ด อี เซเว่น แล้วก็ เอ เซเว่น ใน Blues สวัสดีครับ